แบบแห่เทียนเข้าพรรษาปะเห็น
เป็นแบบ
เหมือนขึ้นมา
นั่ง
เป็นแบบไอ้นี้ค่ะของตัวแทนของจังหวัดอะค่ะ
เกี้ยว อ๋อ
อ๋อเรียกว่าความสวยนี่ไม่ยอมใครเนาะแบบว่าทุกที่
บอกได้เลยว่าทั้งจังหวัดเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแพทริเซีย
เออ
ค่ะ
บอกเลยว่าสวยขนาดนี้สวยอุ้ยกระโปรง
เออ โอ้ฉันจะบอกว่ากระโปรงยอมนางอะโอ้โห
คนนั่งข้างหนึ่งต้องหลบไม่มีใครกล้ายินด้วยแพทริเซียกระโปรงบานเหลือเกิน
เอ้ ยไม่กระโปรงบานละ
นี่
เออ
หนึ่งเจ้าหญิงน้อยๆของ
เออ อ่
สวยอ่ะลอง
เรา
ามีส่งจูบด้วย
ทำท่านี้สิ
เห็นไหมเห็นไหมแม็ก
ลองทำท่านี้สิ
ได้มงกุฎ
ใครก็น่ารักจัง
ทำท่า
ด้วย
เลย
นี้สิคะ
ได้มงกุฎด้วยเออสวยมากเลย
ใครเอ่ยนะ
อืม
อุ้ยสวยเนาะเขาแต่งเราสวยเขาแต่งเรา
อุ้ยอุ้ย
ดู
ขึ้น
อุ้ยแม่แต่งตัวมาเหมือน
น้องสิ
แต่เป็นตุ๊กตาเลยอ่ะเออ
บาร์บี้เลยอะโอ้
ผมโอ้โห
น่ารักมากเออ
สวยจริงสวยจริงอ่ะ อันนี้คุณแม่ปูพื้นเอามากลับมาคุยกับคุณแม่คุณแม่ปูพื้นในเรื่องของการเอาน้องเข้าสู่วงการบันเทิงใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วน้องมีความชอบในเรื่องทำอะไรบ้างเช่น
มัน
แต่คุณแม่มองกล้องนี้เลยนะ
เออ
เรียกว่าคุณแม่ดันเราอยากให้แม่พูดให้เพื่อนๆ
เออ
เออ
ฟังว่าแม่อยากดันลูกแม่ต้องทำยังไงในการเตรียมพร้อมของ
เออ
อืม
ลูกสาว
ค่ะ
มันเกิดมาจาก
ซูมมาที่หน้าแม่เลยค่ะ
เกิดมาจากเพราะว่าแม่อะเป็นคนขี้อาย
อ่า
น้องก็เป็นเหมือนกันก็เลยอยากแบบว่าผลักดันน้อง
อืม
ให้
อ่าฮะ
ให้ให้กล้า
อืมการแสดงออก
แสดงออก ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเราก็เลยส่งเสริมเนอะก็เลยแบบ
ใช่ก็เลยส่งเสริมลูกมา
อ่ะเข้าใจได้แบบเด็กบางคนขี้อายไม่เคยออกวงการออกบันเทิงไงเราก็ส่งเสริมอ่ะเริ่มจากการถ่ายภาพนิ่งก่อนเดินแบบก่อน
ใช่ ค่ะ
เออ
อะไรง่ายๆก่อนพอเด็กไม่ตื่นคนปุ๊บเอาหลังจากนั้นอ่ะเด็กชอบไม่ชอบเดี๋ยวว่า
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
กันเออเข้าใจ
ค่ะ